สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับจอม rpcc ทุกคนสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมารีวิวกับรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นทุกคนเป็นรถสไตล์ SUV นะกับเจ้า MG HS 1.5X Sunroof คันนี้ของเราเลยทุกคนคันนี้นะครับได้เป็นตัวสีแดงสีสดๆสวยๆแบบนี้ของทาง MG เขาเลยนะ บอกเลยว่าตัวรถนะครับใครที่ชื่นชอบเนาะรถสไตล์ยุโรปนะครับรถออกสไตล์ยุโรปเนาะออปชั่นจัดเต็มนะครับผมเลยก็บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนทุกคนราคาไม่ถูกนะครับไม่แพงเท่ารถสไตล์ยุโรปแต่ว่าได้ออปชั่นเท่ารถสไตล์ยุโรปเลยนะคันนี้มาแล้วทุกคน MG HS 1.5X Sunroof ซึ่งในส่วนของตัวรถทุกคนจะมีออปชั่นอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวกันเลยเนาะเริ่มต้นนะครับไอ้เจ้า HS คันนี้ทุกคนรถ SUV คันนี้เรื่องของตัวในไฟหน้าทุกคนจะได้เป็นไฟหน้าแบบ projector lens มาแบบนี้นะครับเพราะไฟ daytime running light สวยๆแบบนี้เลยดีไซน์โคตรเท่นะครับอันนี้เนาะ นี่นะครับรถออกสไตล์ยุโรปนะครับดีไซน์ออกมาสวยงามมากนะอันนี้นะครับดูในส่วนของตัวกระจังหน้าทุกคนจะเป็นกระจังหน้ารังผึ้งแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากเลยเนาะอันนี้นะครับ ซึ่งถัดมาทุกคนพามาดูในส่วนของตัวลวดลายล้อแม็กของเจ้า HS คันนี้ของเรากันบ้างนะครับอันนี้จะเป็นดีไซน์ล้อแม็กของเขาจะออกเป็นแนวรถสไตล์ยุโรปหน่อยเลยเนาะเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับอันนี้เนาะเป็นล้อแม็กอลลอยแบบนี้เลยทุกคนสวยงามมากนะตัวดีไซน์ล้อแม็กของเขานะครับ นี่ ขึ้นมาพามาดูในส่วนของตัวที่กระจกพับข้างกันบ้างครับทุกคนจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถทุกคนสีแดงแบบนี้เลยเนาะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยซึ่งของเจ้ากระจกพับข้างเนี่ยจะมีในส่วนตัวกล้องมาให้อีกด้วยนะอันนี้นะครับ นี่บอกเลยออปชั่นจัดเต็มทุกคน rack หลังคามีมาให้ทุกคนแล้วก็ในส่วนของตัวรถก็มีซันรูฟเป็น panoramic เนาะเป็นซันรูฟเชิงยาวแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจับประตูจะเป็นหน้าจับประตูแบบโครเมียมแบบนี้เลยทุกคนมีระบบ smart keyless entry มาให้ด้วยนะครับ ออปชั่นบอกเลยว่าล้นนะครับจัดเต็มมากนะเจ้า HS คันนี้ใครที่ชื่นชอบรถออกออปชั่นจัดเต็มหน่อยเนาะสไตล์ยุโรปยุโรปเนี่ยนะครับคันนี้มาแล้วทุกคนราคาถูกกว่ารถยุโรปอย่างแน่นอนเนาะในส่วนของตัวท่านท้ายทุกคนก็จะเป็นด้านท้ายสไตล์ SUV แบบนี้เลยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแบบ LED มาแล้วนะครับอันนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านท้ายก็จะมีสปอยเลอร์หลังแบบนี้มาให้เนาะไฟเบรกที่3มีมาให้เนาะแบบนี้เลยนะครับระบบ safety ความปลอดภัยนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้4จุดเลยนะ นี่นะครับพร้อมกับตัวปลายท่อคู่นะครับอันนี้เนาะมีปลายท่อคู่ให้ด้วยเห็นไหม ปลายท่อคู่ทั้งสองฝั่งเลย ทรงคล้ายๆรถออดี้เลยนะอันนี้นะครับสวยงามมากเนาะ ซึ่งในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านท้ายจะเป็นเปิดอัตโนมัติแบบนี้นะครับเป็นไฟฟ้าเลยนะนี่ ซึ่งพามาดูส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระของเจ้า HS คันนี้กันบ้างทุกคนจะเห็นได้ว่าสามารถใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะอันนี้นะครับเห็นไหมกว้างมากทุกคน พับเบาะได้อิสระ 60-40 นะครับอันนี้เนาะพับเบาะไปได้แบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหมอันนี้ติดไอตัวเบาะข้างหน้านะเห็นไหมตัวความเป็นจริงพับได้เรียบเลยนะ ก็สามารถใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะทุกคนเอาผ้ามาปูเอาเด็กมานอนเล่นได้เลยนะครับเจ้า HS คันนี้เนาะทุกคน แล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นถาดนะครับที่แบ่งใส่ช่องสัมภาระเนาะก็มีมาให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีตัวยางอะไหล่นะครับต่างๆเนาะเครื่องมือต่างๆอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมมีเครื่องมือต่างๆให้หมดเลยนะครับครบเนาะ นี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า HS นะครับดีไซน์ด้านนอกห้องเก็บสัมภาระจะมีประมาณนี้เลยทุกคน ซึ่งถัดไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูในส่วนของตัวภายในตัวรถของเจ้า HS คันนี้ทุกคนบอกเลยว่าออปชั่นโคตรเยอะล้นมากๆนะครับเจ้า HS คันนี้ของเราไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไปดูกันครับนี่นะครับทุกคนก็พาทุกคนขึ้นมาอยู่ภายในตัวรถเนาะของเจ้า MG HS 1.5 X SUNROOF คันนี้ของเราทุกคนผมบอกเลยนะว่าในส่วนของตัวดีไซน์ตัวรถคันนี้ทุกคนเหมือนรถยุโรปอย่างมากนะครับสไตล์คล้ายๆกับตัว Audi ผสมเบนซ์เลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเบาะนะครับซึ่งในส่วนของตัวดีไซน์ตัวรถเห็นไหมจะเป็นเบาะอย่างนี้เลยนะครับสวยงามเบาะแดงแบบนี้นะแดงดำนะครับตัดกันเข้าอย่างดีเนาะซึ่งในส่วนของตัวคอนโซลก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนดำแดงนี้ครับดีไซน์สวยงามมากนะอย่างกับรถยุโรปนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวออปชั่นรถตัวเบาะก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับคนนั่งคนขับนะ เห็นไหมได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับและออปชั่นของเขาทุกคนบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงครับให้โคตรเยอะไม่มีกั๊กเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับแบบ multifunction อันนี้มีมาให้นะครับพร้อมกับระบบ iSmart นะครับมีมาให้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มโหมดสปอร์ตกดปุ๊บก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับทุกคนอันนี้เนาะพร้อมกับตัวระบบ Paddle Shift ข้างหลังนะครับด้านหลังพวงมาลัยเนาะมี Paddle Shift มาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์สไตล์ดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับกว้างๆแบบนี้เลยเนาะซึ่งในส่วนของตัวเลขไมล์ก็อยู่ที่เพียง 82,172 กิโลทุกคนไมล์น้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวจอทุกคนก็จะมีลูกเล่นหลายๆอย่างนะรวมไปถึงตัวจอตัวนี้ตัวเดียวเลยเนาะก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องนะครับที่เป็นกล้อง 360 องศา อันนี้มีมาให้นะครับแบบ 2 มิติและ 3 มิตินะครับอันนี้เนาะมีให้เป็นประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับตัวกล้องนะครับแล้วก็รองรับในส่วนของตัว AM FM นะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับรองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay นะครับ Android Auto แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยก็ยังสามารถเล่นลูกเล่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่สามารถปรับแต่งนะในส่วนของตัวรถได้นะครับเช่นเราปรับแต่งตัวไฟนะครับ ก็สามารถปรับแต่งไฟตัวรถได้เลยว่าจะปรับแต่งยังไงเนาะอันนี้นะครับ ขอเปิดให้ดูทุกคน ตัวนี้ นี่เห็นไหมทุกคนก็เราจะเลือกไฟได้เลยนะครับสีไฟเนาะเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นสีไฟแบบนี้นะแต่ใครรถเบนซ์นะครับอันนี้เนาะก็สามารถปรับแต่งตัวสีได้ด้วยนะตามใจชอบของเราเลยนะครับใครชอบสีอะไรก็สามารถปรับแต่งได้เปิดปิดได้ตลอดเวลาเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ถัดลงมาทุกคนในส่วนของตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแผงควบคุมจะอยู่ประมาณตรงนี้นะทุกคนเราก็ปรับได้นะครับกดตัวนี้มันจะแสดงเป็นจอตัวจอเลยเนาะแสดงผลแบบนี้นะครับ ก็สามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะทุกคนแยก dual zone นะครับอันนี้เนาะ ลงมาทุกคนในส่วนของตัวเกียร์บ้างนะก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้ลักษณะหน้าตาตัวเกียร์จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนจะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เนาะก็มีในส่วนของตัวระบบเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับ auto brake hold ทางลงลาดชันมีมาให้ทุกคนสามารถกดกล้อง 360 องศาจากตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็โหมดการขับขี่ทุกคนก็สามารถปรับได้ตรงนี้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโหมด Eco Mode นะครับ Normal Mode หรือว่า Sport Mode นะครับ กดตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็สามารถเปิดฝากระโปรงท้ายแบบไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่สำคัญทุกคนเจ้า HS คันนี้ขาดไปไม่ได้เลยก็คือในส่วนของตัว Sunroof นะครับก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเห็นไหม นี่นะครับกดทีเดียวก็จะเป็นซันรูฟยาวๆแบบนี้เลยนะไม่ใช่ซันรูฟสั้นๆนะครับนี่เป็นทั้งบานนะทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งของห้องผู้โดยสารเนาะเห็นไหมยาวประมาณนี้เลยนะครับ นี่ออปชั่นบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับใครที่กำลังตามหารถ SUV สไตล์ครอบครัวที่ออปชั่นล้นๆหน่อยนะทุกคนขับขี่ดีนะครับและที่สำคัญราคาไม่แพงคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนทุกคนมาดูกันได้เลยนะครับผ่อนนะครับไม่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 นิดๆประมาณนี้นะครับตามเครดิตของลูกค้าเนาะโอเคถัดไปทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรีวิวในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารของเขากันบ้างทุกคนว่าจะนั่งกว้างสบายขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไปดูครับ โอเคครับทุกคนก็พาทุกคนขึ้นมาอยู่ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารเนาะของเจ้า MG HS 1.5 X Sunroof คันนี้ของเรานะครับทุกคนก็ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารดีไซน์ตัวรถทุกคนก็อย่างที่ผมบอกเนาะว่ามันเหมือนรถสไตล์ยุโรปเลยนะครับคันนี้ในส่วนของตัวรถคือสวยงามมากนะครับตัวเบาะนะครับดูเข้ากับตัวรถเป็นอย่างดีเลยนะแดงดำอย่างนี้นะครับตัวเบาะสวยงามมากมีในส่วนของตัวออปชันนะครับเป็นแอร์ตอนหลังมีมาให้นะครับแบบนี้เลยพร้อมกับที่เสียบ USB นะครับอันนี้ก็มีมาให้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยก็ยังมีในส่วนของตัวลำโพงมองได้จากประตูแบบนี้ด้วยเห็นไหม สวยงามนะครับตัวรถคันนี้เนาะแล้วก็มีในส่วนของตัวไฟเนี่ยเห็นไหมมันจะมีไฟให้รอบคันเลยนะอันนี้นะครับความเป็นจริง มีไฟให้รอบคันเลยนะครับไปตอนมืดๆนี่คือสวยงามมากนะเจ้า HS คันนี้ดีไซน์ตัวรถทุกคนเหมือนรถยุโรปเลยนะครับออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนแต่ที่สำคัญราคาไม่แพงนะครับใครที่กำลังตามหารถ SUV ครอบครัวขับพาครอบครัวไปเที่ยวอยู่ทุกคนหรือว่าจะเอาใช้ไปขนของก็ได้เนาะอันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนทุกคนพาลูกมานั่งข้างหลังได้สบายเลยนะครับมีโต๊ะที่พักแขนให้ด้วยนะนี่นะครับมีที่พักแขนนะครับที่ใส่แก้วน้ำมีมาให้นะครับแบบนี้เลยเห็นไหมสวยงามมากนะทุกคนนี่ ชั้นต่างๆ ครบ โอเคถัดไปทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรีวิวในส่วนของตัวห้องเครื่องของเขาเนาะทุกคนแล้วก็จบคลิปด้วยโปรโมชั่นของเจ้า HS คันนี้นี่หว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไปดูกันครับ โอเคครับทุกคนอันนี้ก็คือในส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้า MG HS 1.5 X Sunroof ของเรานะครับเครื่องยนต์นะจะได้เครื่องยนต์เป็นตัวเบนซินเนาะ 1,500 ซีซีนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนซึ่งในส่วนของตัวรถก็รับประกันให้ทุกคนเลยนะครับ ว่ารถไม่มีการชนหนักการจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับไมล์แท้ 100% เลยทุกคนรถสวยมากนะอันนี้นะครับ นี่ตัวน็อตไม่มีการแกะการถอดเลยเนาะทุกคนสวยงามนะคันนี้นะครับที่สำคัญเครื่องยนต์มัน1,500นะทุกคนประหยัดน้ำมันด้วยนะอันนี้นะครับ โอเคทุกคนสำหรับใครนะครับที่สนใจนะเจ้ารถ SUV คันนี้ของเราทุกคนรถยุโรปนะทุกคนเป็นรถเรียกว่ารถจีนนะแต่ว่าในส่วนของตัวออปชั่นเหมือนรถยุโรปดีไซน์เหมือนรถยุโรปหมดเลยนะคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนทุกคนราคานะครับเราขายไปแค่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 ถึง 10,000 ต้นๆเนาะใครสนใจทุกคนลองติดต่อเข้ามาหาผมได้แล้วครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะในคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปรีวิวรถรุ่นไหนนะครับรถรุ่นไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามครับพี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ